เออบรรยากาศคือที่พักอ่ะ
น้องเบน
จ๋า
นู่นเหรอน้ำที่เราเห็น
ใช่
นั่นคือ แม่น้ำใหญ่อะนะ
ใช่ เออนั่นก็เป็นบริเวณ
ที่เขาเรียกน้ำเพราะอะไรน้ำปูแก้วนั่น มาได้เป็นแก๊งเดี๋ยวเดินให้ครบแก๊ง
พี่เดินเดินไปนะ เดินไปเลยหนูถ่ายบรรยากาศให้
ของน้ำ เฮ้ยไม่มีเหรียญตั้งอ่ะทุกวันมีเหรียญป่ะ
บริจาคหมดแล้ว
มีเหรียญพี่เอาของพี่ก็ได้
ตั้งเหรียญได้แล้วจะยังไงต่อ
จะสมปรารถนา
จะสมปรารถนาอ๋อในขณะที่เราตั้งเราก็ต้องขอพรไปด้วย
เป็นความเชื่อใช่
ไม่ต้องขอพรก่อนเนี่ย
ได้
ไหนลองดู
แต่ไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมวันนี้มาไม่มีเหรียญอ่ะแต่ปกติเหรียญเต็มทุกคน
ก็คือเราหยิบสามารถหยิบเหรียญมาตั้งได้เลยใช่ไหมหรือว่าต้องของเรา
เราของเราดิหยิบไป
เราต้องอธิษฐานก่อนเนี่ย
นี่จะเป็น
เดี๋ยว หนึ่งสองไปเลย
การตั้งเหรียญนะครับเพราะว่าอะไรนะ
ความเชื่อส่วนบุคคลครับ
มีความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เชื่อต่อๆกันมาว่าการตั้งเหรียญถ้าใครตั้งได้ก็จะสมปรารถนาในขณะตั้งเราก็ต้องอวยพรไปด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ขอสมาธิตั้งปัจจัย
อ๋อเราต้องตั้งสมาธิ มาดูว่าเราจะสมปรารถนาไหมทำไมมันเอียง
อันนี้คือเหรียญบาทนะคะพี่ๆทุกคน
เราต้องขอ พรด้วยแล้วตั้งไปด้วย ขอออกเสียงได้ไหม
ได้ครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้การงานดีขอให้มีแต่คนรักขอให้มี FC เยอะๆขอให้ยอดคนติดตามพุ่งขึ้นทุกเดือนสาธุเฮ้ยตั้งได้อ่ะ
เขาตั้งได้กันหมดแล้วอ่ะ <laughs> จะตั้งไม่ได้
แคบมือตั้งนิ่ง
กั้นหายใจด้วย กั้นหายใจจนกว่าจะตั้งได้เหรอ
ๆโอ้สงสัยได้ออกจากมือกัน
<laughs> ตายอ่ะพี่บอม เดี๋ยว
<laughs>
ทำไมตั้งไม่ได้อ่ะ
แคบต้องนั่งอย่างนี้นิ่ง
ลงมือลงต่ำๆชิดพื้นเลยมือจะตรงที่ตั้งอะลงชิดพื้นลง มันสั่นถ้าอย่างนั้นมันต้องเอามือชิดพื้นอย่างนี้ อุ้ย เราขอเยอะอะ
ไม่ได้ขออะไรเลยนะพี่รอนเนี่ยตอนนี้ตั้งสมาธิอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะตั้งได้ค่อยขอ
อุ้ยได้แล้ว
อ้าว แล้วขอก่อนกัน่เราขอทีหลังก็ได้
เย
ตั้งก่อนแล้วค่อยขอ <laughs> หมดแก้ว
ไปครับ